เรื่องที่ 1 ชาชู ชายคนหนึ่งมีนามสมมุติว่าเอ พนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในย่านตัวเมืองของโตเกียว ได้เข้ามาในร้านราเมงแห่งหนึ่งด้วยความหิว ซึ่งร้านราเมงแห่งนี้อยู่ในย่านที่ผู้คนไม่ค่อยสัญจรไปมาสักเท่าไหร่ แต่เขาก็มีความเชื่อแปลกๆว่าร้านลึกลับแบบนี้เนี่ยน่าจะมีเคล็ดลับความอร่อยอย่างแน่นอน เอจึงทำการสั่งทงคตสึราเมง หรือว่าซุปกระดูกหมูมาชามหนึ่ง พร้อมกับเกี๊ยวซ่า ซึ่งเมื่อเขากินเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกว่าอร่อยมากๆ ใบหน้าของเจ้าของร้านที่ตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือนั้น ยิ้มและกล่าวขอบคุณด้วยความเป็นมิตร เอยังคงละเมียดละไมซุปราเมงและคีบชาชูขึ้นมากินอย่างอารมณ์ดี แต่ทว่าสิ่งที่เขารู้สึกประหลาดอย่างหนึ่ง และมันน่าจะผิดหลักของราเมงอย่างมากเลยก็คือทำไมหมูชาชูถึงมีรสชาติแปลกๆ ถึงแม้ว่ามันจะอร่อยก็ตาม เหมือนกับว่าเคยกินที่ไหนมาก่อน ว่าแล้วเขาก็รีบจ่ายเงินและออกจากร้านไปทันที เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าของร้านราเมงก็ได้ถูกตำรวจจับในข้อหาค้าเนื้อมนุษย์ และนำเนื้อมนุษย์มาทำเป็นอาหาร เรื่องที่ 2 สัมผัสพิเศษ ซาโตชิ นักเรียนมหาลัยแห่งหนึ่งในย่านชานเมือง เขาได้คบกับเรนะ ซึ่งเป็นนักเรียนอยู่อีกคณะหนึ่ง แต่ในมหาลัยเดียวกัน ทั้งสองตัดสินใจอยู่ด้วยกันในหอพักนอกมหาลัย โดยวันดีคืนดี โยชิดะ เพื่อนของซาโตชิก็จะแวะมาเล่นด้วยอยู่เสมอ โยชิดะเป็นคนที่มีเซนส์เรื่องผีวิญญาณ และมักจะพูดถึงสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น ทำให้ซาโตชิรู้ดีว่าโยชิดะนั้นเป็นคนมีสัมผัสพิเศษ แต่ก็ยังคบกันเป็นเพื่อนมาโดยตลอด ในวันหนึ่ง เรนะบอกกับซาโตชิว่าจะออกไปกินเลี้ยงกับเพื่อน ซึ่งซาโตชิก็ไม่ได้ห้ามอะไร แต่ทว่าหลังจากนั้น เรนะก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ และไม่ส่งข้อความกลับมาอีกเลย ทำให้ซาโตชิได้โทรไปหาโยชิดะเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ แต่โยชิดะกลับพูดว่าเขาได้มองเห็นวิญญาณของเรนะจากนิมิตของเขา ซึ่งกำลังเดินวนเวียนอยู่ในหอพักของซาโตชิ ด้วยความตกใจ ซาโตชิจึงตัดสินใจวิ่งมาหาโยชิดะถึงห้องพัก เพื่อที่จะขอข้อมูลให้มากกว่านี้ เมื่อมาถึง ซาโตชิกลับเห็นใบหน้าของโยชิดะกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างอยู่ ก่อนที่จะบอกกับเขาตรงๆว่าเรนะได้ตายไปแล้วจริงๆ และตอนนี้เธอก็กำลังตามซาโตชิมา และบอกกับเขาอีกด้วยว่า เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาเขาไปอยู่ด้วย เมื่อสิ้นเสียงที่โยชิดะพูดกับซาโตชิได้ไม่ถึงนาที ทันใดนั้น เสียงประตูห้องน้ำในห้องโยชิดะก็ดังสนั่นขึ้น ไฟในห้องดับชั่วขณะ ซาโตชิตกใจมาก เขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นเลย เขาจึงรีบกลับไปที่บ้านและนอนคลุมโปงด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่จะเผลอหลับไปในค่ำคืนนั้น หลังจากนั้นซาโตชิก็ตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจ จนสืบอยู่นานหลายเดือน และจนในที่สุด ตำรวจก็ได้ไปพบศพของเรนะถูกฝังอยู่ในป่าหลังมหาวิทยาลัย ก่อนที่ในเวลาไม่นาน โยชิดะก็ได้ถูกจับกุมข้อหาฆ่าคนตาย เรื่องที่ 3 ชายคนหนึ่ง มีสองคู่รักวัยรุ่นคู่หนึ่งได้ขับรถมาจอดแถวสวนสาธารณะในยามค่ำคืนและเปล่าเปลี่ยว ทั้งสองต้องการมาพลอดรักกันในรถเพื่อที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ โดยภายในรถที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำพร้อมกับเสียงวิทยุคลอเบาๆมันได้สร้างบรรยากาศรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว พวกเขาทั้งสองกอดจูบกันอย่างดูดดื่ม แต่ทว่าทันใดนั้นก็ได้มีชายนิรนามคนหนึ่งวิ่งมาด้วยหน้าตาตื่นและเคาะกระจกรถพร้อมกับตะโกนขอความช่วยเหลือ ทั้งสองตกใจมากที่ในเวลาค่ำคืนอย่างนี้ยังจะมีคนมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวสวนสาธารณะอีก แต่ทว่าร่างชายคนนั้นกลับเต็มไปด้วยเลือดจากการบาดเจ็บ พร้อมกับเขาเนี่ยพูดเหมือนไปทำนองว่ากำลังถูกใครตามล่าอยู่อย่างนั้น ช่วยด้วยครับ ขอผมเข้าไปหลบในรถหน่อย ตอนนี้ผมกำลังถูกใครก็ไม่รู้ตามฆ่าอยู่ครับ ขอผมเข้าไปด้วยนะ ผู้หญิงในรถรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก เธอพยายามขอให้ฝ่ายชายขับรถหนีไป แต่ทว่าฝ่ายชายกลับรู้สึกสงสาร กลัวว่าถ้าปล่อยเขาไป ชายคนนี้อาจจะถูกฆ่าตายเอาได้ เขาจึงตัดสินใจปลดล็อกประตู และให้เขาเข้ามานั่งข้างหลัง ชายคนนั้นเมื่อได้เข้ามาก็รู้สึกโล่งใจ เขาหอบหายใจถี่รัว และขอบคุณคู่รักสองคนนั้น โดยในตอนนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่วิทยุได้ประกาศข่าวพอดีพอดี ข่าวด่วน ตอนนี้ได้มีนักโทษหลบหนีจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ ใครก็ตามที่พบเห็นเบาะแส โปรดแจ้งกับทางเราโดยทันทีด้วย เนื่องจากว่าคนร้ายมีอาการทางจิตเป็นโรค MPD ครับ เรื่องที่ 4 ฆ่าตัวตาย มีชายคนหนึ่งนามสมมติว่า เอมีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตาย แต่ก็ไม่อยากทำให้ตัวเองทรมานมาก เขาเลยตัดสินใจโพสต์ข้อความลงในเว็บแห่งหนึ่ง เพื่อขอความคิดเห็นจากชาวเน็ต ว่าเขาเนี่ยควรจะฆ่าตัวตายอย่างไรดี ถึงจะไม่ทรมานและเจ็บปวดมาก โดยเมื่อเขากดโพสต์ลงไป ปรากฏว่ามีคนเนี่ยเข้ามาห้ามปราม และให้กำลังใจเขาอย่างมากมาย รวมถึงขอให้เอหยุดคิดที่จะฆ่าตัวตายซะ ส่วนคอมเมนต์อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีเยอะไม่แพ้กัน นั่นก็คือได้แชร์วิธีการตายแบบง่ายๆให้กับเขา โดยโพสต์นี้ได้กลายเป็นคอมเมนต์ถกเถียงกันไปกันมาถึงความไม่เหมาะสมอยู่หลายวัน แต่จนแล้วในที่สุด เอกก็ได้เข้ามาตอบกลับ เพื่อหยุดการทะเลาะกันของทั้งสองฝ่ายว่า พวกคุณไม่ต้องทะเลาะกันแล้วล่ะครับ ขอบคุณทุกๆคนมาก ตอนนี้ผมทำสำเร็จแล้วล่ะครับ เรื่องที่ 5 รถมือสอง ทาคาดะตัดสินใจซื้อรถมือสองจากเต็นท์โชว์รูมแห่งหนึ่งเพื่อใช้ในการเดินทางจากบ้านไปทำงานที่บริษัทซึ่งห่างไกลกันถึง30 กิโล ทาคาดะภูมิใจในรถคันนี้อย่างมากเนื่องจากว่ามันเป็นรถที่ยังดูใหม่อยู่เลย เขาใช้รถคันนี้ไปรับไปส่งสาวอย่างมีความสุขแต่จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อทาคาดะขับรถกลับมาถึงบ้านและจอดตามปกติอยู่นั้นคุณซากุระอิเพื่อนบ้านของเขาเนี่ยก็ได้เดินออกมาและพูดกับทาคาดะว่า นี่ไอ้หนูจะขับไปไหนเนี่ยก็ระวังตัวให้มากๆด้วยนะ มีอะไรเหรอครับคุณซากุระอิ คือความจริงเนี่ยฉันก็ไม่อยากพูดให้เธอกลัวหรอกนะแต่ฉันเนี่ยจะบอกกับเธอมานานแล้วล่ะว่าฉันเห็นผีในรถคันนี้ด้วยล่ะ ตั้งแต่ที่เธอเนี่ยนำรถคันนี้มาจอดฉันก็เห็นมันมาโดยตลอดเลย มันน่ากลัวมากๆเลยแหละ เอ๊ะจริงเหรอครับผมไม่เคยเห็นหรือว่ารู้สึกมาก่อนเลยคุณแกล้งอำผมหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ยคืนนี้ก็นอนหลับดีๆแล้วกันไม่แน่ว่าเธอเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ได้นะ คุณซากุระอิพูดทิ้งท้ายไปแบบนั้นก่อนจะเดินเข้าบ้านไปทิ้งให้ทาคาดะรู้สึกกลัวรถคันนี้ขึ้นมาโดยทันที โดยในคืนนั้นเวลา 2:00 น.ทาคาดะตื่นขึ้นมากลางดึกหลังจากได้ยินเสียงแว่วๆมาในโรงจอดรถ มันเป็นเหมือนเสียงกรีดร้องเบาๆปานจะขาดใจก่อนที่จะส่งเสียงเฮือกสุดท้ายผ่านลมหายใจที่ขาดจากกันทาคาดะนึกถึงคำที่คุณซากุระอิพูดเอาไว้ซึ่งมันก็ตรงตามที่เขาพูดจริงๆด้วยรถคันนี้มันมีผีสิงอย่างที่เขาว่าและมันไม่ได้การแล้ววันรุ่งขึ้นเขาจะต้องเอารถคันนี้ไปคืนและเรียกร้องค่าเสียหายให้ได้เช้าวันรุ่งขึ้นทาคาดะขับรถออกไปจากบ้านตามปกติในใจของเขาก็รู้สึกไม่ดีหลังจากที่รู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างสิงสู่อยู่เขาได้ขับรถไปยังโชว์รูมที่ซื้อมาและบอกว่ารถคันนี้มีผีสิงช่วยเช็คประวัติเดิมของรถคันนี้ให้หน่อยได้ไหมเซลล์ขายรถเนี่ยเมื่อได้ฟังก็เกิดตกใจเพราะประวัติของรถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนแต่ทว่าสุดท้ายแล้วทาคาดะก็ยืนยันที่จะขอคืนรถคันนี้โดยในจังหวะที่ตรวจเช็คสภาพรถอยู่นั้นพนักงานก็ได้ถามกับทาคาดะว่าตอนที่เขารับรถไปครั้งแรกเขาได้เช็คทุกส่วนของรถหรือไม่ทาคาดะตอบว่าเช็คไม่มีอะไรผิดปกติพนักงานจึงเรียกให้ทาคาดะมาดูที่ท้ายกระโปรงรถซึ่งมันมีเหมือนลักษณะก้อนเขม่าวสีดำเล็กๆเปื้อนอยู่เมื่อพนักงานแกะชิ้นส่วนที่น่าสงสัยออกมาได้ปรากฏว่าในนั้นเผยให้เห็นเป็นซากศพถูกเผายัดอยู่ในเครื่องยนต์ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสยดสยองอย่างมากเรื่องนี้ได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดจากตำรวจในเวลาต่อมาทาคาดะและเซลล์ถูกสอบปากคำอย่างถี่ถ้วนก่อนจะสรุปผลมาได้ว่าจากลักษณะศพที่ซ่อนอยู่ในรถนั้นน่าจะเพิ่งตายได้ไม่นาน